กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวสีลัดหมู่สุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามาใหม่ทุกคนเนาะ อ่าบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือก็อยู่ต่างประเทศอีกทุกคนเลย อ่ะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวสีลัดคือเก่าทุกคนเนาะ อ่ะก็ซึ่งบ่าวสีลัดก็เป็นอ่า จั่งใด YouTube เนาะเปิดใจสาวลาวทุกคนเลยหรือว่าเปิดใจสาวโสดเนาะบ่ว่าสิเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายหรือว่าผู้สาวขึ้นใหม่ก็แล้วแต่ทุกคนเนาะก็ถ้าผู้ใดอยากมีคู่มีคิงบ่าวสีลัดก็เปิดให้คือเก่าเนาะ อ่ะก็คือมื้อนี้ทุกคนเนาะบ่าวสีลัดก็เดินทางมาที่บ้านสาวโสดเนาะก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่ทุกคนเลย อ่าเป็นสาวโสดที่ว่าเพิ่นออกมาเปิดใจครั้งแรกเนาะแต่รู้แต่ว่าเพิ่นนี่ก็อาจจะ เคยมีครอบครัวมาก่อนนั่นแหละทุกคนได้เบิ่งนี่ก็เพราะว่า อ่าเพราะว่าเห็นลูกเพิ่นนั่นแหละทุกคนเนาะว่าซั่นซะเนาะ อืมแต่ก็ หน้าตาดีทุกคนเลยอ่ะก็ยังผู้จบผู้งามหั้นแหละทุกคนเนาะ อ่าหรือว่า เอฟ ซี เนาะอยากเห็นเพิ่นไวๆหรือว่าอยากรู้จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นแนวใดเนาะ บ่าวสีลัดก็สิพาเข้าไปหาอ่าพร้อมๆกันเลยทุกคน โดยสบายดี
สบายดี
อืมเด้อทุกคนเลยมาหาเพิ่นนี่เป็นรอบสองเนาะ
โดย
เออ ชื่ออะไรก็ลืมเลย
<laughs>
เนาะ
เข็ม
ชื่อเข็มเนาะ
โดย
อืมอือๆ ตั้งแต่เพิ่นเปิดใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลายมื้อแล้วเนาะ
แม่น
อ่าเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วจักเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดมีแล้วคนถึกอกถึกใจนะ
มี มีอยู่
อามีอยู่ทุกคนเลยเอ้ย เป็นหนุ่มทางใดเด้เนาะ รู้อยู่บ่ว่าเพิ่นเป็นคนทางใด
เพิ่นเป็นคนต่างประเทศ
คนต่างประเทศ
โดย
อ๋อแต่ว่าเป็นคนลาวนี่บ่ไปอยู่ต่างประเทศจั่งซี้บ่
แม่น
อ๋อ เป็นจั่งใดเห็นแบบเพิ่นทักเข้ามาจีบบ่
แม่น
อืม คิดว่าคบได้บ่ผู้น่ะ
ได้
ได้เนาะ
โดย
แต่ก็รู้จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นแล้วติ รู้บ่ชื่อเพิ่น ยังบ่ได้ถามชื่อบ่
เพิ่นยังบ่บอก
อ๋อ <laughs> โดยโดยโดยแต่ว่าอายุอิหยังเพิ่นก็รู้เบิดแล้วบ่
โดย
อืมเพิ่นอายุจักปีเพิ่นน่ะ
เท่าใดแหละ
จื่อบ่เอาคร่าวๆคร่าวๆเอาตัวเลขอ่าเลขหน้าเลขหยัง
หกสิบปลายนี่แหละ
ประมาณหกสิบแม่นบ่เอาสิว่าประมาณหกสิบเนาะ
โดย
จื่อๆบ่คักเนาะว่าซั่นซะเอออาจจะอยู่เลขหกทุกคนเลยเป็นจั่งใดการโอ้การลมการจาของเพิ่น ดีอยู่บ่สำหรับตัวน้องเข็ม
โดย ดีอยู่
อืมหน้าตาเพิ่นหยังก็เห็นเบิดแล้วบ่
เห็นแล้ว
เห็นแล้วรับได้บ่
รับได้
ให้เอามาแบบเป็นคู่ชีวิตนี่นะได้บ่
ได้
ได้เนาะ
โดย
อืมเว้าแท้ใด เออบางทีเพิ่นอาจจะ อ่าเพิ่นเอาอีหลีเพิ่นสิมาสู่ขอแล้วบ่เอาบ่ได้ใด อืมอาแดดก็ส่องเนาะทุกคนเนาะ ร้อนบ่
บ่
หยับมานั่งพี้ก็ได้พี้มันแดดส่องเจ้า
หนาว
เออบังแดดจักหน่อยเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นเห็นบ่คักจักหน่อย โดยโดยโดยคุยกับเพิ่นมานี่ตั้งแต่เปิดคลิปพู้นบ่
แม่น
อ๋อถือว่าเห็นแล้วก็ถือว่ามักอยู่เนาะ
อืม มักอยู่
แต่ว่าปัจจุบันนี้คุยกับเลาคนเดียวบ่หรือว่ามีแบบเออคุยๆเผื่อๆหยังมีบ่
สองคน
สองคน
โดย
เป็นคนอ่าต่างประเทศเบิดสองบ่
แม่น
อืมแต่ว่าดีทั้งสองบ่หรือว่าแนวใด
ก็ดีทั้งสองอยู่
อ่าบัดนี้เนี่ยเพิ่นสิเลือกยากเนาะ <laughs> โดยโดยโดยแต่จั่งใดยังเพิ่นยังบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวว่าเออบ่ได้ถามว่าแบบอ่าน้องเข็มพอที่จะปิดคลิปปิดใจกับอ้ายบ่จั่งซี้หั้นนะเพิ่นก็ได้เว้าอยู่บ่ยังบ่อืมแสดงเพิ่นต้องให้ให้เวลาของอ่าสาวเข็มเนาะทบทวนเบิ่งเออว่าผู้ใดที่จะมาครอบครองหัวใจเจ้าเนาะ <laughs> เอ้าถ้าว่ามื้อนี้แบบเออมีหนุ่มโสดหน้าใหม่เนาะแบบว่าเห็นคลิปเจ้าแล้วแบบมักรักจั่งซี้อยากจีบเจ้านี่ก็ยังสามารถอ่าแจกทางติดต่อได้อยู่บ่นี่
ได้
แจกได้คือเก่าเนาะ
โดย
อ่าพร้อมพร้อมให้โอกาสแต่ละคนที่เข้ามาทักทายเนาะ
แม่น
อืมส่วนเนื้อคู่เนาะอ่าสาวเข็มเพิ่นนี่จะเป็นคนทางใดนี่ก็มาลุ้นกันเนาะ <laughs> ว่าสิเป็นคนใกล้หรือคนไกลทุกคนเลยอ่ะก็คือก็คือแบบอยากถามแบบอ่าตรงๆเลยเนาะถ้าว่าคนที่น้องเข็มอ่าคุยทุกมื้อนี่เนาะคิดว่าที่น้องเข็มคิดว่าเอาได้มาเป็นผัวเป็นเมียได้นี่ถ้าเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นสิมาขอเดะนะจั่งใดเจ้าพร้อมบ่หรือว่าแนวใดตอนนี้
ก็ถ้าว่าตอนนี้ก็ยังบ่พร้อมปานใด
เอาแบบปีนี้นี่พร้อมแล้วบ่ที่จะมีคู่ปีนี้
ยังบ่พร้อม
ยังบ่พร้อมเนาะ
โดย
ปีหน้าเว้าบ่ช่างแม่นบ่ <laughs> โดยโดยอะก็ถามเผื่อไว้เผื่อย้านว่าเพิ่นบ่กล้าถามหั้นนะอืมถ้าว่าเพิ่นอยากได้เป็นลูกเป็นเมียอีหลีนี่ก็ต้องศึกษาเบิ่งกันไปอีกตื้มเนาะ
โดย
อ่าเบิ่งกันไปเรื่อยเรื่อยจนรู้นิสัยใจคอกันพู้นแหละอ่ารู้รายละเอียดซึ่งกันและกันเนาะถึงจะพร้อมเนาะอืมแต่มี
แม่น
เอฟ ซี บางคนเนาะเพิ่นเพิ่นเว้าบอกบ่าวศิลัดมาว่าเออสาวเข็มเพิ่นเป็นคนขี้อายว่าซั้นนะอ่าโอ้ลมบ่เก่งจั่งซี้หั้นนะแม่นบ่น้องหล้า
แม่น
อืมเป็นจั่งใดอายเป็นใดคือว่าอายเป็นจั่งใดคือว่าอาย
บ่เคยออกกล้อง
บ่เคยออกกล้องเอ
โดย
อยังบ่ชินบ่
แม่น
จักเทื่อแล้วออกกล้องมานี่ตั้งแต่เปิดใจมานี่
สามเทื่อ สองเทื่อสามเทื่อนี่แหละ
สองเทื่อ สองเทื่อสามเทื่อเนาะ
โดย
อืมคนอะแดดก็ส่องน้องแล้วทุกคนบัดนี้จั่งว่าให้เบิ่งนั่งบังก่อนดูเออนั่งบังแดดให้น้องเพิ่นก่อนปิดบ่ <laughs> เป็นนี่ก็เป็นช่วงแลงๆเนาะแล้วมื้อละติข้าวน้ำซ้ำปลา
แม่น แล้วแล้ว
แล้วหมดแล้วเนาะโดยโดยทุกคนเลย <laughs> แดดส่องหน้าเพิ่นทุกคนเนาะลองขยับมาอีกดูหน่อยหนึ่ง
อยากไปทางใด
วิดเอ้ยยับมาทางนี้หน่อยหนึ่งให้มันวิดแดดส่องเจ้า
ใส่เห็ดอยู่
เออเผื่อแล้วเพิ่นหน้าคมหน้าค้ำไปบ่แรงเลยเนาะ <laughs> อ่ะทุกคนเลยอ่ะก็ถือว่าเป็นการแบบว่า
แล้วมันเป็นหยังบ่
ชัดเจนเนาะสำหรับปีนี้ทางสาวเข็มนี่ก็ยังที่จะบ่พร้อมที่จะมีครอบครัวเนาะ
โดย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็สิบเจ็ดบ่เจ้าว่าหรือว่าสิบหก
สิบหกสิเข้าสิบเจ็ด
สิบหกสิเข้าสิบเจ็ดเนาะ
โดย
อืมจักปีก็จะเว้าจั่งสิพร้อมมีครอบครัวนะ
อีกประมาณปีหนึ่งสองปีพู้นแหละ
ปีหนึ่งสองปีก็คือสิบแปดสิบเก้า
โดย
อืมสิฮอดอยู่บ่เนาะ <laughs> บางทีเพิ่นได้คุยกันเพิ่นถูกอกถูกใจกันเนาะอาอยากมาอยู่นำกันไวก็มีได้ทุกคนเลยหนุ่มไทยก็มีบ่มาจีบเจ้าบ่มีบ่
โดย
แสดงว่าคนที่คุยทุกมื้อนี้มีแต่ผู้บ่าวลาวแม่นบ่แต่ว่าไปอยู่ต่างประเทศ
แม่น
อ๋อเพิ่นเคยมีลูกมีเมียมาก่อนติเพิ่นน่ะ
แม่น
แต่เจ้ารับได้บ่
รับได้
อ่าสมมุติว่าเพิ่นมื้อใดมื้อหนึ่งเนาะเจ้าแบบสมหวังกันอีหลีกับเลานะแต่เลาเอาลูกมาอยู่นำเจ้านี่ก็ได้อยู่บ่
ได้
รับได้เนาะ
โดย
เออย้านว่าติเพิ่นว่าเออคือเอาลูกมานำจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะบ่ได้ว่าหยังติ
แม่น
อืมแต่ว่าเรื่องนี้เจ้าก็ได้ถามเพิ่นแล้วบ่ว่าเพิ่นมีลูกจักคน
ถามแต่เพิ่นก็ยังบ่บอกคัก
อ๋อเพิ่นยังบ่บอก
โดย
เออเป็นจั่งใดเดะเนาะเพิ่นคือบ่บอกจักว่าย้านเจ้ารับบ่ได้บ่จัก
เออเบอร์ถามแน่
สิถามถามให้ดีกว่าเนาะถามว่าเพิ่นมีลูกลูกห้าคน
รุ่นนี้นะมันติดเครื่องนั่นแหละ
อ่าเจ้าสิรับได้คือเก่าบ่
โอ้ติดเครื่องบ่เป็น ติดเครื่องบ่เป็น
แม่นบ่
โดย
จักแน่เนาะ
ติดแน่
เออบางทีเพิ่นอาจจะบ่กล้าบอกว่าเพิ่นอาจจะมีลูกหลายคนจั่งซี้นะสิถามให้เพิ่นเลยมื้อนี้เนาะรับได้เนาะ
ก็บ่ติดติดแน่ใด
เออคักแน่เดะ
เปิดติด
<laughs> โดยโดยทุกคนเลยแต่ว่าเพิ่นก็ได้ถามอยู่บ่เรื่องค่าสินสอดเจ้า
เพิ่นยังบ่ได้ถาม
ยังบ่ได้ถามแต่เจ้ามีอยู่บ่ในใจว่าสิค่าสินสอดตัวเองเท่าใดตอนนี้
บ่รู้
<laughs> บ่ได้ถามแม่บ่
โดย
ของพวกนี้ต้องขึ้นอยู่กับแม่เดะเนาะ
ยังบ่ได้ถาม แม่น
อืมลองลองถามถามหยอกแม่เบิ่งเด้อ
บ่กล้าตัดเอาออกแบบนี้มันบ่ฮู้
บัดนี้แม่ถ้าว่ามีหนุ่ม
ถูกเป็นเห็นนั่นแหละ
ผู้บ่าวสิมาขอนี่แม่สิเอาค่าสินสอดหลายปานใดจั่งซี้เด้อลองถามเพิ่นเบิ่ง <laughs> บางที เอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้ทุกคนเดะ
ปิดนั่นแหละจะกดตัวแหละ
อืม ก็คือคือเจ้าแบบว่า
ปิดกัน
เจ้าเป็นลูก
บ่แม่นง่ายกินหยังบ่ได้
สาวกกบ่
แม่น
อ๋อคิดว่ามีเอื้อยมีอ้ายกำลังว่าสิถามค่าสินสอดของเอื้อยของอ้ายเนาะ <laughs> แต่ว่าในในในบ้านเรานี่ซะแบบคนแบบเออหมู่คู่แบบเอาผัวเอาเมียนี่ค่าสินสอดหลายปานใดในบ้านเรานี่
อ่ะมันคือเป็นแคปเป็นเลยค่ะ
หาเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นห้าสิบล้านขึ้นไป
ห้าสิบล้านขึ้นไปเนาะ
โดย
อันนี้คือคนแบบบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ
โดย
อืมแต่ก็บ่แน่เนาะถ้าว่าได้เนื้อคู่ต่างประเทศนี่เพิ่นอาจจะเกขึ้นหรือว่าเกลงก็ได้เนาะ
โดย
บ่เป็น
<laughs> โดยโดยทุกคนเลย
มีแต่แคปจอ
อ้าวอยู่เรือนกับไผซะมื้อนี้นะ
ติดรูปเลยนะ
อยู่เรือนผู้เดียว
ผู้เดียวพ่อกับแม่ไปไส
พ่อไปเฮ็ดเวียก แม่เพิ่นไปหาเลาะขุดกบ
อ๋ออ้อๆๆเจ้าบ่ได้ไปหาบ่ซะ เป็นบ่หากบ
เราบ่ได้
เป็นบ่
เป็นอยู่
เป็นอยู่เคยไปอยู่บ่
เคยไป
อืมหมานอยู่ติไปหากะ
<laughs> พอได้อยู่
อา ทุกคนเลยเป็นสาวหากินหมานเด้ทุกคนซะเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปมื้อนี้พักผ่อน
อืมพักผ่อน แล้วแต่โดนแล้วเกี่ยวข้าวน่ะ
แล้วแต่โดนแต่ไปช่วยเพิ่น
อ๋อคือมื้อนั้นเจ้าว่าไปช่วยช่วยแม่เฒ่า
บ่ได้นะเวลาเปิด
แม่น
อ๋อบัดนี้ญาติพี่น้องแล้วเบิดแล้วติ
เปิดจะ
มื้ออื่นว่าสิไปช่วยหมู่อีก
เอ้ายังอยู่ <laughs> อืมก็เลยมื้อนี้พาพักผ่อนเนาะ
โดย
เพราะว่ามื้ออื่นนี่ต้องไปออกแรงงานมื้ออื่นนี่เนาะ
เบิ่งสิล้างเครื่องให้มัน
อืมอือๆๆ
ต้มยำมันบ่
นี่แหละเนาะแบบอ่าเวลาเวลาเจ้าเกี่ยวนี่เอื้อยน้องก็ไปช่วยอยู่ติบ่
มา เป็นคือคนใหม่
ไปช่วยอยู่
อืมเอิ้นว่าช่วยเพิ่นช่วยตัวเนาะ
แม่น
อ่ามันจั่ง
อยู่นั่นแหละ
มันจั่งกินบ่เบิดจักเทื่อเนาะว่าซั้นซะอ่ามันต้องช่วยซึ่งกันและกันเนาะ อ่าถ้าสมมุติเพิ่นมาช่วยเรา เราบ่ไปช่วยเพิ่นเพิ่นก็สิมาช่วยเราเทื่อเดียวแหละเนาะ
โดย
อืมอือๆแล้วเป็นจั่งใดเรื่องอ่าใน การแบบเจ้าว่าอยากเรียนต่อจะมีผู้ที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยอยู่บ่
<laughs>
เงียบเลยบ่
โดย
อืมผู้ที่ลมทุกมื้อนี้เพิ่นก็บ่คิดว่าสิส่งเสริมเจ้าเรียนต่ออีกแหน่บ่
เพิ่นบ่ได้เว้า
เพิ่นบ่ได้เว้าบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นก็บ่เพิ่นก็เพิ่นบ่ถามมันก็บ่กล้าเสนอแหล้วเราก็เนาะ
แม่น
เออถ้าเพิ่นถามว่าเออน้องอยากเรียนต่อจั่งซั้นซี้บ่เราจั่งตอบรับเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
อืมอือๆๆเอ้าจั่งใดก็
บ่สิเปิดใหม่บ่นี่
เนาะ เว้าเรื่องอั่น
โทรศัพท์รุ่นซักสิ
เราก็สู้ชนมาได้ส่ำนี้เนาะ เออเราก็เรียนได้ส่ำเราเราสู้ได้หั้นแหละ
เออก็เป็น
เออสิในใจอยากเรียนต่อแต่ก็เกินกำลังเราแล้วเนาะ
โดย
อืมมีบ่ผู้ติดต่อชวนเจ้าไปเฮ็ดงานนำนี่กะ
รุ่นก็
ในใจอยากเจ้าก็อยากไปอยู่บ่นี่
อยากไปอยู่
อยากไปอยู่
โดย
อืม
คือมื้อนั้นมีหนุ่มบางคนเนาะอยากชวนเจ้าไปเที่ยวนะคืออ้ายว่าหั้นแหละจั่งใดมีคำตอบแล้วบ่
เออ
ถามแม่เพิ่นว่า
ปิดบ่ได้
สองจิตสองใจเพิ่นว่าเพิ่นบ่ ชวนเพิ่นไปเพิ่นก็ว่าไปแต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงินติดถุงเพิ่นบ่กล้าไป
อ๋อ ถ้าว่ามีเงินติดตงติดไทนี่คือไปได้แม่นบ่
โดย แต่ก็ถามแต่แม่ยังบ่ได้ถามพ่อ
อืม โดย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  อะแต่เพิ่นก็จั่งใดเพิ่นก็คือว่าแหละเอาแบบความสมัครใจเนาะเพิ่นบอกอ่าเพิ่นก็อยากชวนไปไปเที่ยวไปหยังหั้นแหละถ้าว่าทางนี้สะดวกไปเพิ่นก็ พร้อมที่จะดูแลหั้นนะบ่ว่าสิเป็นค่าใช้จ่ายการอยู่การกินหยังต่างต่างนะ เพิ่นดูแลให้ได้เบิด อ่าแต่ต้องสมัครใจเต็มใจไปเดะ อ่าคือเพิ่นว่าอยากเอาไผไปก็ได้เพิ่นว่าเอาพ่อเอาแม่หยังไปก็ได้เพิ่นว่าก็บ่ได้ว่าให้เจ้าไปผู้เดียวดอก เออ <laughs> ไปผู้เดียวบ่รู้ทางมาน่ะบ่แฮ่งแหละนำหากันน่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ข้ามมาบ้านเราเนาะ เพราะเราต้องนั่งรถไปเองหั้นแหละ แต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนี่ ต้องอ้ายเพิ่นน่ะรับผิดชอบอยู่แล้วแหละ อืมแต่ก็บ่รู้ว่าสิได้ไปหรือบ่เนาะ ตัวนี้แม่นบ่
ยังบ่จัก
สองจิตสองใจ
ย้านเพิ่นบ่ให้ไปแหน่
<laughs> โดย ย้านแต่บ่ได้ไปแม่นบ่ คือว่าเจ้าก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะแม่นบ่
แม่น
อื คันสิไปเบิด จักสิไปอยู่ไสมุมใดเนาะ คันว่าสิเข้าไปในด่านก็ อ้า จ้ำนั่นจ้ำนี่เพราะว่าทุกคนเลย ป๊า คือลมแท้บัดนี้ หนาวบ่
หนาวอยู่
หนาวเนาะ อยากได้บ่ผู้สาว หนาวหนาวแบบนี้ต้องไหนต้องฟ้าวมีคู่มีหยังได้เดี๋ยวนี้ เพิ่นก็ได้บอกอยู่บ่ผู้ที่เจ้าลมปัจจุบันนี้ว่าสิมาเดือนใดปีใดนี่นะ เพิ่นได้บอกเจ้าอยู่บ่
เพิ่นยังบ่ได้บอก
ยังบ่ได้บอก อ่า กดเลย ลำพระก็ลมแมงกะตีงบัดนี้เนาะ ได้หยังกินมื้อแลง
ยังบ่รู้
หาลุ้นนำแม่อีกบ่ ผู้แม่ไปหากบ
โดย
<laughs> อ้าว ทุกคนเลยถือว่ามื้อนี้ก็เราก็มาอบรมมาอัปเดตน้องเพิ่นนั่นแหละก็เป็นครั้งที่สอง มามื้อนี้ก็ถือว่าก็มีข่าวดีสำหรับหนุ่มโสดนั่นแหละ ผู้ที่คุยกับน้องทุกมื้อนี้ทุกคนได้เพิ่นก็ได้ชี้แจงมาแล้วว่ามีเนาะ
โดย
อ่า มีคนลมแล้วทุกคน แต่ก็ยังบ่แม่นว่า ถึงขั้นว่าเป็นชู้เป็นแฟนเนาะ อ่า ถ้าว่าเพิ่นขอมามื้อใดก็สิว่ามื้อนั้นแหละเนาะ แฟนทุกคนเลย อ่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้องเข็มว่าสิตอบรับเพิ่นเป็นแฟนหรือบ่นั่นแหละ เอาให้มันชัดเจนนี้ก่อนเนาะ อ่า เบิ่งใจกันไปโดนโดนอ่า รู้จักนิสัยใจคอกันแล้วค่อยตกลงกันเนาะ อ่า โอเคทุกคนเราก็สิขออัปเดตเพิ่นเพียงเท่านี้แหละ อ่า บ่ว่าสิเป็นเรื่องหยังต่างๆ ถ้าว่า เอฟ ซี อยากรู้ก็ คุยเป็นการส่วนตัวได้ทุกคนเลย เพราะว่าเพิ่นก็มีมีเฟซเนาะ
โดย
LINE นี่บ่มีแม่นบ่
บ่
มีแต่เฟซอย่างเดียวเนาะ
แม่น
อ่า ทักทายคุยทางเฟซได้ทุกคนเลย อ่า สำหรับมื้อนี้ก็ทางบ่าวแชทก็สิขอจบคลิปอำลากลับแล้วทุกคนมื้อนี้ไว้พบพ้อกันในมื้อหน้าอีก เผื่อว่าเพิ่นมีข่าวดีสิปิดใจกับหนุ่มทางใดก็มาถ่ายทำให้ทุกคนเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เด้อเด้อ อ่ะ สบายดี